สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ Tukta แม่บ้านในต่างแดนหรือ Tukta ร้อยเอ็ด Channel นะคะกลับแบบว่ามาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับอีหยังคะทายเลยค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักค่ะอ่อมใส่อ่อมไก่ใส่ผักเนาะค่ะเนาะอ่า กับบ่แม่นไก่บ้านดอกค่ะ <laughs> เป็นไก่อันเป็นไก่ซื้อมาจากห้างค่ะเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันไก่บ้านบ่มีดอกค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ Hi YouTube, hi everybody, hello everyone. Come enjoy with my food, please. This is chicken soup with vegetable and with Thai cherry. And then I got a lot of um vegetable in my garden, and now I make and cook it with chicken soup. Okay? <laughs> It's very good, yummy, yummy. You guys come enjoy with me, okay? Come enjoy with my food. Uh, thank you for watching my uh, video channel. Okay? ค่ะ จังใดกับกับบ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี่ค่ะ มากินนำกันได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวสวดหมูกุกอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันถ้าเกิดภาษาเหนือเขาก็สิเอิ้นว่าอัน ภาษาเหนือเขาก็สิเอิ้นว่าแกงแคเด้อค่ะเด้อแต่ว่าบ้านเฮานี่ก็สิเอิ้นว่าอ่อมไก่เนาะค่ะเนาะอ่อมไก่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ มามาค่ะพ่อแม่พี่น้อง Tukta ก็สิขอใส่มือซอยเลยค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะซอยนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องมามามา ผักอีตู่ Tukta ก็หลายหลาย Tukta ก็เอามาออมใส่เด้อค่ะเด้อ มาค่ะนี่มาอืม แซ่บ มีหลายผักค่ะ Tukta ใส่กัน แม่ก็อยากเฮ็ดคลิปลูกกันยากกัน มามาเพื่อนพี่น้องอืม อืม ถึงคำใหญ่ๆเลย อืม แซ่บหลาย มามา <coughs> สดคำใหญ่ๆพ่อพี่น้อง ตอนไก่ ข่อยก็หั่นตอนบักใหญ่หนึ่ง ลืมบอกค่ะใส่กึ๋นไก่นำเด้อค่ะใส่กึ๋นนำ มามา อืม แซ่บแซ่บ อืม กินไก่แซ่บแซ่บพ่อพี่น้องอ่อมไก่บ้านเฮาเนาะ อืม อ่อมใส่น้ำเอาเจาะหน่อยๆบางคนก็เอิ้นอูเนาะค่ะเนาะ อืม เนาะ Tukta มักกินตอนผักเนาะค่ะเนาะ อืม ข้างนอกบ้านตอนนี้ฝนก็ตกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยอืม ผักบวบ ยอดผักบวบ อันยอดหัวมันค่ะ หลายอย่างอยู่โม่มาให้นำ อืม เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บักบวบโม่ให้มาค่ะโม่บอกว่าเอามาแกงเอามาอ่อมกินเด้อว่าซั่น Tukta ก็เลยจัด จัดตามคำที่หมู่ขอค่ะเบิ่งแหน่โอ้ข้อยอยากตุ้ยคำใหญ่ๆอืม อืม <coughs> มามา อืม แซ่บเพื่อนพี่น้องอืมสุดยอด อืม <coughs> แม่ก็อยากได้คลิปสวยๆงามๆ ลูกก็เสียง บอกให้เบิ่งน้องไว้ให้แม่สิอัดคลิปว่าซั่นแม่สิเฮ็ดคลิป อืม มามา ไปพี่น้องเอ้ย อ่อมน้ำปะเจาะคิดฮอดบ้านเฮาหลายอืมอืม มามา มึงเนี่ยอืม มา แซ่บๆอืมพี่น้อง ข้อยบ่ได้กินข้อยบ่ได้กินอ่อมไก่มาโดนโดนแล้วเด้ อืม พริก ตอนพริกเขาก็สิคุยใส่กันอืม แซ่บๆ สุดยอด ตอนไก่กับพ่อตอนไก่หลาย อืม Tukta มักต้มผักให้มันเปื่อยๆจักหน่อยเด้อค่ะเด้อมันจังสิหยำง่าย กับอัน มันจังสิคุยได้หลาย อืม แซ่บ แซ่บดีพ่อแม่น้องอืม คนเหนือเขาเจ้าเอิ้นแกงแคเด้อค่ะเด้อ อืม ต่อมา คนอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าอ่อม อ่อมนะคะอ่อมหรือว่าอูเอาเนาะ อืม อืม ตอนคาค่ะเพิ่งหันตอนคา อืม แซ่บ กินเป็นถ้วยก็ได้ Tukta มากซดน้ำ เนาะ สุดยอด อืม อยู่อเมริกาแต่หัวใจอยู่อันเมืองไทยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ คิดฮอดแต่อีสานบ้านเฮา คิดฮอดแต่เมืองไทยเฮา พยายามสรรหาแต่อาหารไทยมากิน อืม สามีว่า หัดกินอาหารฝรั่งแหน่ว่าซั่นมาอยู่โดนแล้ว อาหารนั่นไทยมันแพงเพิ่นว่า แต่เมนูนี่บ่แพงปานใดพ่อพี่น้องเมนูนี่โอเคอยู่ <laughs> ผักฟรีอยู่สวน เดี๋ยวจังได๋หน้าหนาวนี่ <coughs> เดี๋ยวจังได๋หน้าหนาวนี่ก็บ่มีผักสิกินแล้วค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันแหบคอนำ อืม แซ่บแซ่บ มามา อืม อยากนั่งกินโดนๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ย้านพ่อแม่พี่น้องรำคาญเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม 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 Tukta มักกินผักคันว่าอ่อมนี่คันว่าอ่อมคันว่าอูนี่ Tukta มักกินตอนผักเนาะค่ะเนาะ อืม มามากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ว่าไง อืม บ่ได้กินอ่อมไก่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด อืม คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง คิดฮอดญาติพี่น้องเด้ อืม พ่อแม่พี่น้อง อืม จั่งใดก็ฝากติดตามบ้านหลังน้อยๆบ้านหลังนี้เด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta นำเด้อจ้าเด้อ Please you guys do not for don't don't forget to give me subscribe and like and share if you guys like my video. If you guys don't like my video, <laughs> you guys still have to put thumb up for me <laughs> and share it for me. Okay? <laughs> อันเดี๋ยว Tukta ก็สิบ่ขออัน กินยาวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อเนาะค่ะเนาะอืม อืม จังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Tukta ในเด้อค่ะเด้อ Tukta ยังต้องการกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ ฝากกดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ในเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอย Tukta นำแล้วค่ะเนาะ เฮ็ดช่อง YouTube ก็แบบว่าอัน สนุกสนานนำเนาะค่ะเนาะได้ความรู้ได้นั่นได้นี่นำเขาหมู่พ่อแม่พี่น้อง อือแม่นได้กินข่อยแซ่บหลาย อืม แซ่บครับ โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว จังใดเฮาก็มาเจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกรุณาให้ กำลังใจบ้านน้อยหลังนี้เด้อค่ะให้กำลังให้กำลังใจ Tukta ร้อยเอ็ด one o one Channel เนี่ยเด้อค่ะเด้อ อ่า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเนาะ จังใดก็แบบว่าอัน อย่าลืมกันเด้อ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยว Tukta ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะแล้วก็อันมาเจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ